คลิปนี้มาบอกค่ะ 3 ท่าที่ทำให้ผู้หญิงหุ่นตรงๆเป็น เอวเอส ร่อง 11 แล้วมีตูดแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแป้งมาสอนเทคนิค 3 อย่างของคนที่อยากปั้นหุ่นจะต้องรู้มันแตกต่างจากการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักคุณควบคุมการทานอาหาร คุณก็สามารถที่จะน้ำหนักลงได้ตัวเล็กลงผอมลงได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยากปั้นหุ่นคือเป็นคนเหมือนหุ่นแป้งอะค่ะ เมื่อก่อนนี้แป้งเป็นคนที่นม เอว แล้วก็สะโพกคือเท่ากันหมดเลย ตูดไม่มี ตูดเด้งๆแบบนี้ไม่มี เป็นหุ่นเหมือนเด็กผู้ชายตรงๆแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะปั้นให้มันเป็นเห็นปะ เห็น S แบบนี้เห็นไหม แล้วก็มีสะโพกเห็นปะ มีตูดแบบนี้เห็นไหม อันเนี้ยเกิดจากการปั้นนะคะ และหลัก 3 อย่างที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะปั้นหุ่นของคุณคือ 1 คุณจะต้องใช้กรรมวิธีการออกกำลังกายเท่านั้น ไม่มีตัวช่วยใดเลยที่จะปั้นหุ่นคุณได้ นี่คือเรื่องจริง คุณจะต้องเวทเทรนนิ่งนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่โฟกัสเป็นส่วนๆและใส่น้ำหนักลงไป มันจำเป็นต้องใส่น้ำหนักลงไป คุณไม่สามารถปั้นหุ่น เอวเอส จากการวิ่ง จากการ cardio อย่างเดียว จากการเต้น จากการออกกำลังกายทั่วไปไม่ได้ 2 ถ้าคุณอยากเห็นชัดๆ คุณจะต้อง lean ไขมันมันออกไปก่อน คือถ้าสมมติคุณหนัก 80 ไขมันเต็มเลยอะ คุณไป weight ล่ะ มันจะเขาเรียกว่า ข้างในอะมันจะแข็งแรงใช่ไหม แล้วมันก็จะดันพุงออกมา คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณผอมลง คุณจะรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น มันพุงป่องขึ้น หรือตัวคุณหนาขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าไขมันมันอยู่ที่เดิม แต่ข้างในคุณอะพวกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันเพิ่มเติมขึ้นมานึกออกปะ มันก็ดันไขมันออกมา เพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นหุ่น จะต้องไปลดไขมันก่อน และอีกหนึ่งอย่างก็คือมันใช้เวลา มันไม่สามารถทำได้ภายใน 1 เดือน 2 เดือนแล้วมันเห็นผลเลย จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ตัวคุณเอง ไปดู 3 ท่าที่แป้งใช้ในการปั้น เอวเอส ร่อง 11 แล้วก็ตูดเป็น 3 ท่าที่แป้งทำจริงๆ แล้วได้หุ่นแบบนี้จริงๆ อันแรกที่แป้งใช้นะคะ แป้งจะใช้ตัวนี้ในการปั้นร่อง 11 แบบนี้ อันนี้คือง่ายสุดนะจ๊ะ แป้งจะบิดแบบนี้ แป้งจะเกร็งตูดนะคะ มันจะต้องเกร็งตูด เกร็งขา เห็นปะ แล้วหลังไม่แอนอย่างนี้นะ เก็บตูดขึ้นมา ดันหัวเข่าขึ้นมาแบบนี้ แล้วบิด แค่นี้คุณจะเจ็บตรงนี้เลย นี่คือท่าที่1ที่แป้งใช้นะคะท่าที่2ที่แป้งใช้ค่ะทุกคนจำเป็นจะต้องมีดัมเบลอาจจะหนักข้างละ1กิโลหรือ2กิโลก็ได้แป้งใช้2กิโลนะคะถ้าว่า ใครเพิ่งมือใหม่ใช้เป็น1กิโลก่อนก็ได้นะคะแป้งจะอ้าขาแบบนี้ แล้วหย่อนเข่านิดนึงนะคะทุกคน หย่อนเข่านิดนึงเก็บตูด เก็บตูดก็คือมันอย่างนี้ใช่ไหมเก็บมันขึ้นมา ดันหัวเน่าเนี่ยออกมาข้างหน้า อันนี้นะคะเสมอไหล่อย่างนี้ แล้วบิดค่ะ และอีกหนึ่งท่านะคะที่ใช้ก็คือ เราจะเก็บข้างนี้กันนะคะ เป็นท่านี้ เห็นไหมคะว่าเวลาที่แป้งลงไปเนี่ยแป้งเอาแค่ช่วงนี้ลงไป ตูดเติดทุกอย่างแป้งเก็บเหมือนเดิมค่ะแป้งไม่โยกแบบอย่างนี้เลยนะน้ำหนักขาทั้งสองฝั่งเนี่ยทิ้งน้ำหนักลงไปเท่าๆกันทิ้งน้ำหนักลงมาฝั่งนี้อันนี้ยกขึ้น แล้วลงไปแค่นี้ค่ะ สลับกันนะคะ สำหรับร่อง11ใช้จานทวิตสำหรับเอวข้างนี้นะคะถ้ารอบเอวใช้ตัวบิดแบบนี้ และใช้การใส่น้ำหนักด้วยการกดแบบนี้คือข้างเอวอันนี้คือทำ S ต่อมาตูดค่ะทุกคนตูดแป้งใช้ท่านอนเพราะว่าจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะชอบสควอตเป็นซูโม่สควอตแบบนี้ แล้วก็ขมิบเห็นปะ แบบนี้ แต่ว่ามีพี่ๆหลายคนอ่ะบางคนเจ็บเข่าแล้วก็บางคนอ่ะคือบางทีท่าสควอตอ่ะถ้าไม่มีเทรนเนอร์คอยดูแลคุณจะเจ็บเข่าได้เพราะว่ามันแบบบางทีน้ำหนักมันจะลงเข่าแป้งก็เลยจะแนะนำให้ใช้ท่านอนเอาจ้ะ เรียบร้อยค่ะและนี่ก็คือท่าที่แป้งใช้ในการปั้นหุ่นจากเอวตรงๆของตัวเองนะคะให้เป็น เอวเอส แบบนี้ร่อง11แบบนี้นะคะแล้วก็มีก้นแบบนี้เพราะฉะนั้นใครอยากปั้นหุ่นนะคะอันดับแรกคุณจะต้องลดมวลไขมันในร่างกายของคุณเสียก่อนนั่นคือคุณจะต้องออกกำลังกายแบบ cardio หรือคุมอาหารการดูแลอาหารจัดสรรการกินของคุณคุณจะต้องลดมวลไขมันโดยรวมทั้งหมดของร่างกายของคุณซะก่อน 2ค่ะถ้าจะปั้นหุ่นคุณจะต้องโฟกัสและออกกำลังกายด้วยวิธีการเวท 3ค่ะคุณจะต้องใจเย็นๆทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แล้วไม่ใช่ออกกำลังกายแบบมันไปทุกส่วนคุณต้องเช็คตัวเองว่าคุณอยากให้ตรงไหนเล็กอยากให้แขนเล็กโฟกัสที่แขนอยากให้เอวคลอดโฟกัสที่เอว อยากให้หน้าท้องแบนโฟกัสที่หน้าท้องอยากให้ตูดเด้งโฟกัสที่ตูดและหลังออกกำลังกายภายใน1ชั่วโมงเนี่ยอย่าเพิ่งกินน้ำตาลกินขนมกินอาหารกลุ่มแป้งแบบนั้นไม่เอา ถ้าหิวให้กินอาหารกลุ่มโปรตีนโอเคไหมคะมันจะได้ดูดซึมเข้าไปเสริมสร้างเพราะว่าเราทำให้กล้ามเนื้อเราเจ็บโปรตีนจะเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อแทนที่ไขมันเราแต่ถ้าคุณทานอาหารกลุ่มแป้งกลุ่มน้ำตาลกลุ่มข้าวกลุ่มอะไรพวกนี้เข้าไปน้ำตาลตรงนั้นจะไปแทนที่และสะสมและที่สำคัญจะเร่งสะสมอย่างรวดเร็วไอ้ที่คุณออกไปก็โดนน้ำตาลใหม่เข้าไปสะสมจบกันพอดีเหนื่อยไปเท่านั้นกลายเป็นเพียงหมูที่แข็งแรงเท่านั้นจ้ะโอเคนะคะขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ขอให้ลดน้ำหนักกันเพื่อให้ตัวเองสุขภาพดีตั้งเป้าว่าสุขภาพดีแล้ววิธีการมันจะถูกต้องเองค่ะทุกคน